สวัสดีพี่น้องครับช่องอิสานริมมูลนะพี่น้องเนาะวันนี้พาพี่น้องมาตกปลาคือเก่าแง่ที่ใส่ก็จะเป็นหนอน3ตัว มีสีขาวสีดำหางเขียวกับเขียวหางส้ม มาถ่าติดตามผลงานนะพี่น้องเนาะว่าจะมีผลงานที่ฝากพี่น้องบ่จังได ติดตามครับ ใส่เหยื่อหนอนนะพี่น้องลองว่าจะได้ปลา กัดแล้วพี่น้อง กัดแล้วพี่น้อง โอ้ปลาโคน้อย ปลาโคน้อยมันกัด กัดแล้วมันคายปุ๊บเลยพี่น้องเห็นบ่หั่น โอ้อีหยังของมันวะ กัดแล้วพี่น้อง กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับ อยู่มาลุ้นกันไม่อยากมันหลุดไปยังดอก อยู่ครับ <laughs> ทรมานนิดนึง เห็นบ่เห็นบ่ ได้ตัวนึงครับพี่น้อง ตัวนึงครับ ใส่เหยื่อหนอนสีเขียวครับพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อ ไปพุ่นเอาบ่ครับผู้เดียวกันบ่ กัดแล้วพี่น้อง กัด โอ้ยกัดจะจอเลยพี่น้อง ไม่ <laughs> ติดหญ้า มันมีข้อดีข้อเสีย ของเหยื่อหนอนพี่น้อง พอดีคือ action มันจะปลา บ่ตกใจง่าย ปลากัดจะบ่ค่อยระแวง ข้อเสียมันก็ เวลาตีไปมันจะเกาะหญ้า ไปน้อปลา <laughs> มันอยู่ตรงไหนเราบ่เห็นมันนะปลา ถ้าเรารู้โตจุดมันก็ไคแน่ ถ้ารู้จุดมันก็โอกาสได้ง่าย กัดแล้วพี่น้อง อยู่บ่อยู่มาลุ้นกันครับ อยู่แล้วครับ กัดแล้วครับ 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 เห็นบ่ แต่ตัวบ่ใหญ่เลยพี่น้อง ปลามันเป็นปลาใส่ เค็ม ปลามันเป็นปลาใส่เค็มครับพี่น้อง โอ้ย หลุดหรอ มันหลุดแล้วพี่น้อง โอ้ย ก็ว่าหลุดเลยนี่ เอ้า โอ้หลุดดีๆพี่น้อง โอ้บ่ทันหลุด บ่ทันหลุดทันหลุด โคตรน้อยพี่น้อง แล้วอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ใส่เข้มกันทั้งนั้นเลยตัวมื้อนี้ใส่เข้มทั้งนั้นเลย <laughs> ค่ายพี่น้อง ตัวน้อยอีหลี มันจังว่ามันหลากสายตึงโพด กัดพี่น้องกัดหลุด กัดละค่าย กัดละค่ายพี่น้อง จะจอเลย กัดจะจอ กัดไก่โพดพี่น้อง มันกัดไก่โพดก็โอกาส กัดแล้วชอบ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับตัวงามด้วยครับกัดแล้วครับ อยู่เด้อมึง หวังว่าคงอยู่นะพี่น้องถ้าบ่อยู่ได้จบเลยนะใส่สวยด้วยเลย โอ้โห ใส่งามเลย โอ้ยกล่องอาจจะรุดเพราะกล่อง อยาก แดดก็ส่องว่าสุดแดดพี่น้อง ใส่สวยพี่น้อง จะบาดมือเสือก ใส่สวยครับพี่น้องเห็นบ่ใส่สวยนะครับนะ ใส่งามครับ กัดครับพี่น้อง กัดราคาพี่น้อง มีกัดครับพี่น้องกัดแบบ กัดระแวงแห้ง ไม่เคยตัวมันหลุด อยู่เลยครับกัดแบบกัดติดเลยครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าอยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่เด้อ มันกัดบ่ได้บอกว่ากัดมันกัดปั๊บหลากปุ๊บเลย ติดเบ็ดปุ๊บเลย อยู่เลยอยู่เลย เป็นตะลุดมากเลยพี่น้อง ตัวนี้ผมว่าผมบ่แน่ใจว่าจะได้บ่ได้เด้อ พอมันกัดปั๊บมันหลากปุ๊บเนี่ยผมว่ามันจะบ่ถึก บ่เต็มเบ็ด ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ ได้ ตัวบ่ใหญ่หรอกใส่เข้มอีกแล้วพี่น้องใส่เข้มอีกแล้ว เห็นเนาะครับเนาะใส่เข้มอีกแล้วครับ กัดพี่น้อง กัดพี่ ไปกัดคนละมุมพี่น้อง ได้อยู่ครับพี่น้อง วันนี้หมานะพี่น้องหลายตัวแล้ว ทั้งแต่ทั้งรุด โอเคครับ เก็บปลาครับ สวัสดีครับวันนี้พาไปตกปลามาเนาะพี่น้องผลงานงวดนี้ได้เยอะอยู่ครับพี่น้องหมานหมานหมานได้หาตัวครับพี่น้อง ว้าย <laughs> หมดบาท มีใส่ใหญ่ตัวหนึ่งครับประมาณเกือบ7โอ้ ว่าโลก็บ่ถึงโลหรอกพี่น้องใส่ประมาณ8-9 ขีดนี่8-9 ขีด ปลากำลังหาวพี่น้อง <laughs> ไปหาตัวครับพี่น้อง หาตัว เห็นบ่ โอเคครับถ้าใครมาคลิปนี้พี่น้องฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อช่องอีสานริมมูลพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องเฮ็ดคลิปต่อไปเมื่อฝากพี่น้องต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามไว้นะครับเนาะขอบคุณครับ